ยาก
จักมื้อตัดเทื่อหนึ่งครับ
ตัดแม่ตัดอาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละห้าร้อยหน่อหกร้อยหน่อ
ครับ โอ้ ห้าร้อยหน่อหกร้อยหน่อก็สิบ่อาทิตย์ละห้าหกพันแม่นบ่ครับ
จ้ะ พูดแล้วหลายๆอยู่ได้
ป๊าดโธ่เดือนหนึ่งก็สิบ่หมื่นสองหมื่นอยู่เนาะ
บ่ได้ใช้อยู่ได้ลูกเอ้ย
โอ้ ดี
ปลูกหวายสำบายอยู่ได้
ครับ ตัดขายแล้วเนาะ
ตัดขาย
ครับ โอ้ เอ้าเป็นจั่งใดคือได้เอาหวายมาปลูกครับ มีแนวคิดแนวใดครับ
โอ้ยก็ก็ว่าอันปลูกแล้วก็แล้วหั้นนะลูกบ่ได้มานำไรน้ำมันคือจังเฮ็ดแนวอื่น
ครับ
ยาก็บ่ได้ฉีด
อ๋อบ่ได้ฉีดยาเลยบ่ครับนี่
บ่
ใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็มาตัดเอาเนาะ
ใช้แต่ปุ๋ยแล้วก็เอ๊ะแต่เอาหญ้าเอาหยังหญ้าก็เฮาก็ตัดเอา
ครับ อ๋อ รถตัด
เอาเครื่องตัดหญ้ารถตัดหญ้า
ครับ อืม
น้อยๆแต่เกิบบุตรนี่แหล้วคือแม่นี่แหละใส่จังนี้ <laughs> ใส่บุตร
หนามต้องใส่เกิบบูตเนาะ ครับ ครับ บ่ซั้น สวัสดีครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกหวายนะครับเกี่ยวกับบ้านเซียงแสนพัฒนานะครับ ตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ
แม่แม่ดาจ้า
ครับ ปลูกหลายบ่ครับหวายนะครับ
ปลูกมาได้หลายปีแล้วหวายก็ได้หวายน้ำขาวจ้ะ
ครับจัก ปีครับ อืม จักปีครับหวายนะครับ
หวายนี่ประมาณห้าปีแล้ว
โอ้
ทับขายตลอด
ครับ ปลูกจักปีครับได้ขายครับหวายนะครับ
หวายสองปีปีสามได้ขาย
ครับโอ้
จ้ะ
ได้ขายทั้งปีบ่ครับนี่
จ้ะขายเมื่อปีแรงผล
ครับ โอ้ หนามบ่ปักมือปักตีนบ่ครับ
อากะกะปักอยู่เฮาเคยเฮ็ดแล้วก็บ่บ่ปัก
ครับอืม
เฮาเคยเฮ็ดวิธีมันน่ะไป
ครับ ใช้อัน
ใช้เสียมนี่แหละลูก
ครับ จักไร่ครับที่ปลูกนี่ครับ
แต่เพาะหวายนี่หาไรตัวนี้
ครับ
แปลงนี่หาไรแม่ก็ปลูกอันนี้แหละ
ครับ
ปลูกห้าสิบเซนนี่แหละ
ห้าสิบเซนนะครับปลูกห่างกว่านี้ได้อยู่บ่ครับ
จ้ะห้าสิบเซน ห่างข้างนั่นก็สองเมตรห้าสิบ
ครับ โอ้ ครับ
ทางกว้างมันน่ะสามเมตรห้าสิบแต่ว่าทางต้นมันนี่ห้าสิบเซน
ครับ
ห้าสิบเซนแปดสิบก็ได้
อืม ครับ ได้ตัดตลอดนะครับ
ตัดตลอดลูกทางเร่งทางฝน
น้ำเลยครับ น้ำได้รดอยู่บ่ครับ น้ำนะครับ
น้ำบ่ได้หดได้แม่ปลูกเอาอันปลูก
เทวดาเลี้ยงบ่ครับ
ปลูกใส่อันหน้าฝนนี่แหละ
ครับ โอ้ คือสำบายนะครับ ตัดขายอย่างเดียวนะครับ ปุ๋ยเด้อครับใส่หยังครับ
ตัดขายอย่างเดียวปุ๋ยกับปุ๋ยชีวภาพเฮานี่แหละ
ครับ โอ้
แต่ปุ๋ยชีวภาพมันไหว
ครับ ย่างเข้าไปได้อยู่บ่ครับนี่
ได้ลูก
อ๋อ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ได้บ่ครับ
ปุ๋ยคอกเฮาแห้งงามแล้ว
ครับ ปีหนึ่งนี่ อั่น จักรอบครับ ปีหนึ่งนี่ โอ้
แม่ใส่สามเทื่อพอได้ปีหนึ่ง
ครับ ใส่สามรอบเนาะ
สามรอบ
ครับรายได้ได้เป็นจั่งใดครับ ขายหวาย
รายได้กับแม่ก็ขายหน่อละห้าบาท
หน่อละห้าบาท โอ้ครับ
ถ้าขายออนไลน์สิบบาท
ขายออนไลน์สิบบาทบ่ครับอืม
จ้ะ
ค่าส่งต่างหากบ่ครับ
ก็รวมค่าส่งพร้อมมาแล้วสิบบาท
หน่อละสิบบาทเนาะอ๋อ
จ้ะ
ครับ ต้นพันธุ์นะครับ ขายอยู่บ่ครับ
ต้นพันธุ์กะมีกับบ่หลาย
ครับส่วนมากนี่จะขาย
เฮ็ดไว้ปลูก
ขายหน่อเนาะ
จ้ะขายหน่อ
ครับ ส่งทั่วประเทศบ่ครับ
ส่งทั่วประเทศ
อืม ปีหนึ่งขายได้หลายอยู่ครับ ปีหนึ่งนะครับหวายนะครับ
ก็พอได้ก็พอได้ใช้ได้แก้ได้ส่งลูกเรียนย้อนอยู่ได้หวายก็ได้
ครับหลักแสนอยู่บ่ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่นะครับห้าไร่นี่แม่นบ่ครับ
ปีละแสน จ้ะหาไร
โอ้ ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่เดะเนาะครับ
ปลูกไม้ก็มี
ครับ อืม ลงทุนเทื่อเดียวแม่นบ่ครับนี่
ลงทุนเทื่อเดียวปลูกหวายนะปลูกแล้วก็แล้ว
ครับ แล้วก็ใส่ ใส่ปุ๋ยแล้วมาตัดเอาเนาะ
ใส่ปุ๋ยแล้วก็มาตัดเอาเนี่ย
ครับจักมื้อก็ตัดเทื่อหนึ่งครับ
ตัดแม่ตัดอาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละห้าร้อยหน่อหกร้อยหน่อ
ครับ โอ้ ห้าร้อยหน่อหกร้อยหน่อก็สิบ่อาทิตย์ละห้าหกพันแม่นบ่ครับ
จ้ะ พูดแล้วหลายๆอยู่ได้
ป๊าดโธ่เดือนหนึ่งก็สิบ่หมื่นสองหมื่นอยู่เนาะ
พอได้ใส่อยู่ได้ลูกเอ้ย
โอ้ ดี
ปลูกหวายสำบายอยู่ได้
ครับ ตัดขายแล้วเนาะ
ตัดขาย
ครับ โอ้ เอ้า เป็นจั่งใดคือได้เอาหวายมาปลูกครับ มีแนวคิดแนวใดครับ
โอ้ยก็ก็ว่าอันปลูกแล้วก็แล้วหั้นนะลูกบ่ได้มานำไรน้ำมันคือจังเฮ็ดแนวอื่น
ครับ
ยาก็บ่ได้ฉีด
อ๋อ บ่ได้ฉีดยาเลยบ่ครับนี่
บ่
ใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็มาตัดเอาเนาะ
ใช้แต่ปุ๋ยแล้วก็ไอ้แต่เอาหญ้าเอาหยังหญ้าก็เฮาก็ตัดเอา
ครับ อ๋อ รถตัด
เอาเครื่องตัดหญ้ารถตัดหญ้า
ครับ อืม
ให้น้อย
หนามต้องใส่เกิบบูตเนาะ
แต่เกิบบุตรนี่แล้วคือแม่นี่แหละใส่จังนี้ <laughs> ใส่บุตรคือนี่แล้วตัดหวายก็ได้
ครับ ครับ บ่ซั้น หนามปักเนาะ
จำจังบ่ปัก
อืม โอ้ ครับ การดูแลง่าย หวายนะครับ
ดูแลง่ายหวายนะใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ ครับ ส่วนมากนี่จะขายทางใดครับ ส่วนมาก เดี๋ยวนี้
บ่แม่จะลงพุ่นได้ลงหม่องสาคามกาฬสินธุ์ไปพูดแล้ว
ครับ ขายส่งหรือว่าออนไลน์ครับส่วนมาก
อันออนไลน์ก็ขาย
อ๋อ ขาย
ออนไลน์ก็ขายขายไปขายส่งก็ขาย
ครับ พ่อค้าก็มารับก็มีนะ
พ่อค้าก็มารับซื้อฮอดเฮือนก็มี
ครับ อืม แต่ว่ามันดูแลง่ายเนาะหวายเนาะครับ
หวายมันดูแลง่ายลูกมันปลูกแล้วก็แล้ว
ครับ แสดงว่าปีหนึ่งนี้ได้ตัดทั้งปีเนาะ
ตัดหมดปีลูกแล้งฝน
ช่วงมากช่วงใดครับ มันจะ อั่น หน่อมันสิใหญ่หน่อมันสิเป็นตา
ช่วงนี้แล้วลูกอันนี้แม่ตัดไปแล้วนี่ฮะพันโนวางสองสามมือขึ้นหลังนะ
ครับ โอ้ พันหน่อพู้นบ่ครับ
แม่นตัดพันหนึ่งจ้างเขามาตัด
อ๋อ หลายเนาะพันหน่อเนาะ
จ้ะ
ปาโธ่ ครับ ปลูกหวายพืชเศรษฐกิจ ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ครับ
หวาย
ได้ใช้ตลอดเนาะครับ
จ้ะ
มี ขาดตลาดอยู่ครับพวกหวายนะครับ
แต่ค่าตลาดก็ที่ช่วงหน้าแล้งลูก
ครับ
ช่วงหน้าแล้ง
อืม
อันนี้ก็ตัดแล้วนี่เนี่ยเห็นบ่นี่ตัดออกไปแล้ว
ครับ โอ
ตัดหกร้อย
้ ครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนนั่นแหละ
ถ้ามีน้ำรดนี่มันดีป่ะครับ ถ้ารดน้ำนี่
หดน้ำก็ดีซุมกระเจ้าอันหลังสวนกระเจ้าก็หดน้ำ
ครับ
หน่อมันสิใหญ่
อ๋อหน่อมันสิใหญ่
หน่อใหญ่
สมบูรณ์เนาะ เราได้แต่งง่าแต่งหยังอยู่บ่ครับ แต่งก้านแต่งหยังออกอยู่บ่ครับ หรือว่าปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ปล่อยธรรมชาติเลยนะ
อ๋อ มันบ่เป็นหยังเนาะครับ
บ่
ระวังเอาเนาะย่างอะไรเนาะ
ระวังเอาย่างกะ
ถ้าเจ็ด
ย่างเอาก็มีเกิบบุตรเอาก็ย่างเอา
ถ้าปลูกห่างๆนี่มันจะดีบ่ครับ ถ้าปลูกห่างๆแต่แต่ว่ามันจะ
ก็ดีอยู่คือกันมันหน่อใหญ่
อ๋อครับ แต่ว่ามันสิย่างง่ายเนาะ ถ้าปลูกห่างเนาะ
แม่น
อืม ปลูกใส่อัน อย่างอื่นได้อยู่บ่ครับแซมอย่างอื่น
ก็ยาก
สวนยางสวนหยังได้อยู่บ่ครับ
ส่วนหวาง มันมันส่วนมากแม่บ่อยากแนะนำให้ปลูกอัน ในป่ายาง
มันอันนั้นบ่ครับ
เวลาเฮาย่างเวลาเฮาย่างกรีดยางมันย่างยาก
กรีดยางเตะน้ำ <laughs> เอาสุดท้ายครับแม่อยากเป็นจั่งใดครับ
อืมอืม
หวายเรื่องหวายนะครับเป็นตาปลูกอยู่เนาะครับ
ถ้าปลูกอยู่ได้
ครับ
มันขายทั้งแล้งทั้งฝน
มันได้เก็บขายตลอดทั้งปีเนาะ
จ้ะ
ครับ มีคนมาสั่งเป็นหลายๆอยู่บ่ครับ
สั่งก็เจ้าก็สั่งเทื่อละพันหน่อจังซี่แหละ
เทื่อละพันหน่อเนาะ อ๋อ ดีแล้วนะครับ
จ้ะ
ตัดบายขาย
พอได้ขาย
ครับ อันแม่อยากฝากคนที่สนใจอยู่บ่ครับ
ฝากฝากอยู่อยากฝากอยู่
ครับ สนใจหน่อหวายเนาะ
หน่อหวาย
หวายขาวเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ก็สั่งสั่งได้เลยสั่งออนไลน์ก็ได้จ้ะ
ครับ ทางเพจได้นะครับ
ทางเพจได้
ครับ
จ้ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณแม่หลายนะครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่นะครับ
จ้า
ขอบคุณครับผม
จ้ะ จ้า